มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย่องเงียบตำรวจเรียกแซนเข้าพบอีกรอบค่ะ กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากตั้งแต่ต้นสัปดาห์ สิ้นเดือนของมีนาคม เนื่องจากคุณแม่พนิดาศิรายุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ดาราสาวผู้จากไป พร้อมด้วยทนายเดชา ได้ยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการ ในการขอถอนเรื่องของแตงโมออกจากกมธ.และขอให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์หยุดแทรกแซงการทำงานของตำรวจทันทีค่ะ เรื่องราวดังกล่าวยิ่งทวีคูณขึ้นไป เมื่อคุณแม่ยื่นถอดเต๊ะสัตวัฒน์เศรษฐกร และคุณหมอพรทิพย์จากผู้สังเกตการณ์อีกด้วยนะคะ ซึ่งแม้ว่าก่อนหน้านี้การประสานเชิญคุณหมอพรทิพย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดี จะเป็นความต้องการของคุณแม่เอง อีกทั้งคุณแม่เองยังระบุอีกว่าไม่รู้จักเต๊ะสัตวัฒน์มาก่อน ทำเอาหลายคนที่ติดตามข่าวนี้มานานกว่าหนึ่งเดือน ถึงกับงงไปตามๆกันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแซนวิสาพัฒน์คนบนเรือที่ดาราสาวแตงโมนิดาพลัดตกลงมากลางแม่น้ำเจ้าพระยา ได้เดินทางมาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน บชพหนึ่ง หลังโดนเรียกตัวให้เข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ค่ะ หลังจากที่แซนมาถึงนะคะ ได้รีบลงจากรถยนต์ แล้วก็รีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งขึ้นไปบนอาคารทันที ขณะที่อยู่ด้านบนกับชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดี ยังไม่ทราบว่าเดินทางมาวันนี้ เพื่อให้ปากคำหรือว่าเกี่ยวกับการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมหรือไม่ ขณะเดียวกันช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เดินทางมาร่วมประชุมกับตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลาย คดีของแตงโม โดยมีพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผบชพหนึ่ง พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม ผบกสสพหนึ่ง พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกตร รวมไปถึงผบกพจนนทบุรี และพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีเข้าร่วมประชุมกว่า สอง ชั่วโมง แต่ภายหลังการประชุมนะคะไม่เปิดเผยรายละเอียดข้อมูลเรื่องที่ ดี เอส ไอ ร่วมประชุมในวันนี้ พร้อมระบุว่าให้ผบชพหนึ่งเป็นผู้เปิดเผยรายละเอียดแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ย่องเงียบค่ะ ตำรวจเรียกแซนเข้าพบอีกรอบ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ